กลับมาที่ Car Auto Center วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของระบบขีปนาวุธ HQ-19 ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการป้องกันทางอากาศและขีปนาวุธที่ทันสมัยที่สุดจากประเทศจีน ระบบนี้ถูกพัฒนาเพื่อรับมือกับยุคใหม่ของสงครามที่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่เครื่องบินรบ แต่ยังรวมถึงขีปนาวุธพิสัยกลาง พิสัยไกลและแม้กระทั่งการป้องกันจากดาวเทียมและอาวุธโจมตีจากนอกชั้นบรรยากาศ HQ-19 ถูกขนานนามว่าเป็นหัวใจสำคัญขององค์การสร้างเกราะป้องกันในศตวรรษที่ 21 เพราะนอกจากจะสืบทอดแนวคิดการป้องกันขีปนาวุธจากระบบ S-400 และ THAAD แล้วยังมีการดัดแปลงเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมการป้องกันของจีนเอง จุดเด่นสำคัญคือเรดาร์ตรวจจับระยะไกลที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยกิโลเมตร และขีดความสามารถในการทำลายหัวรบพิสัยกลางด้วยความแม่นยำสูง ซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของสนามรบยุคใหม่ HQ-19 ไม่ใช่เพียงแค่ระบบยิงสกัดเท่านั้น แต่ยังเป็นเครือข่ายบูรณาการกับระบบเรดาร์แบบ AESA และดาวเทียมเตือนภัยล่วงหน้า ซึ่งสามารถเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้การตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ขีปนาวุธที่ใช้ใน HQ-19 เป็นขีปนาวุธแบบ 2 ขั้นตอนมีระบบนำวิถีแบบ Hit to Kill ที่เน้นการชนเป้าหมายโดยตรงแทนการระเบิดใกล้ๆเพื่อลดโอกาสการพลาดเป้าระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสกัดขีปนาวุธที่ความสูงกว่า 150 กิโลเมตร และพิสัยไกลเกิน 1,000 กิโลเมตร ซึ่งในเชิงปฏิบัติแล้วถือว่าครอบคลุมการป้องกันพื้นที่สำคัญได้อย่างรอบด้านหากเปรียบเทียบกับ THAAD ของสหรัฐอเมริกาและ S-500 ของรัสเซีย HQ-19 ถือว่าเป็นการผสมผสานที่อยู่กึ่งกลาง สามารถป้องกันได้ทั้งในระยะกลางและในระดับชั้นบรรยากาศ เมื่อพูดถึงประเทศไทยในปี 2026 การประเมินสมรรถนะของระบบขีปนาวุธที่มีอยู่ก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะปัจจุบันไทยกำลังให้ความสำคัญกับการป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธมากขึ้นการพัฒนาเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ความมั่นคงทำให้ต้องมองหาระบบที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ในภูมิภาค HQ-19 เป็นหนึ่งในระบบที่ถูกจับตามอง เพราะจีนเองก็เป็นคู่ค้าด้านอาวุธรายสำคัญของไทย และการเข้ามาของระบบนี้สามารถเติมเต็มช่องว่างขององค์การป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างชัดเจน ในปี 2026 การทดสอบระบบขีปนาวุธในไทยแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยให้ความสำคัญกับระบบที่มีทั้งราคาสมเหตุสมผลและมีสมรรถนะที่สามารถแข่งขันได้กับชาติรอบข้าง การเปรียบเทียบสมรรถนะของขีปนาวุธที่ไทยใช้ในปี 2026 พบว่าประเทศไทยกำลังพัฒนาโครงการผสมผสานระหว่างระบบนำเข้าจากต่างประเทศและระบบที่ไทยพัฒนาเอง ตัวอย่างเช่นขีปนาวุธพิสัยไกลที่ใช้สำหรับการป้องกันทางยุทธวิธีมีการปรับปรุงให้ยิงได้แม่นยำกว่าเดิม ขีปนาวุธพิสัยกลางก็ถูกเสริมด้วยเทคโนโลยีการนำวิถีใหม่ที่ไทยร่วมมือกับพันธมิตร การใช้ HQ-19 ในบริบทของไทยจึงกลายเป็นภาพสมมุติที่มีความเป็นไปได้ หากไทยตัดสินใจลงทุนเพื่อเสริมกำลังในภูมิภาคอาเซียน การมีระบบ HQ-19 จะทำให้ไทยมีขีดความสามารถในการสกัดขีปนาวุธจากระยะกลางถึงไกล และสร้างสมดุลในด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงกับประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อพูดถึงเรื่องราคาของระบบขีปนาวุธในปี 2026 ประเทศไทยต้องพิจารณาทางด้านงบประมาณและความคุ้มค่า ราคาของ HQ-19 โดยประมาณอยู่ที่หลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐต่อแบตเตอรี่ 1 ชุด ซึ่งรวมทั้งระบบเรดาร์รถยิงและศูนย์ควบคุมการยิงหากเปรียบเทียบกับระบบ THAAD ของสหรัฐอเมริกาที่มีราคาสูงกว่าหลายเท่า HQ-19 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่สมดุลระหว่างราคาและสมรรถนะ การจัดหาขีปนาวุธรุ่นนี้จะช่วยให้ไทยสามารถครอบคลุมพื้นที่สำคัญ เช่นกรุงเทพมหานครฐานทัพหลักและโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ โดยใช้จำนวนแบตเตอรี่ที่ไม่มากนักก็สามารถสร้างชั้นป้องกันได้แล้ว ในส่วนของขีปนาวุธไทยเองปี 2026 แสดงให้เห็นว่ามีความก้าวหน้าอย่างมาก โดยเฉพาะการผลิตขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่มีราคาถูกกว่าและสามารถผลิตในประเทศได้ ราคาของขีปนาวุธเหล่านี้อยู่ในช่วงหลักล้านบาทต่อหนึ่งลูก ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อใช้ในการป้องกันภัยคุกคามขนาดเล็ก อย่างไรก็ตามหากเปรียบเทียบกับระบบสกัดขั้นสูงอย่าง HQ-19 หรือแม้แต่ S-400 ราคาก็ยังห่างกันมาก แต่สิ่งสำคัญคือไทยกำลังสร้างสมดุลระหว่างการพึ่งพาต่างประเทศและการสร้างกำลังการผลิตในประเทศเอง ความท้าทายของไทยในปี 2026 คือการตัดสินใจเลือกว่าจะเดินหน้าไปทางใดระหว่างการลงทุนในระบบนำเข้าที่มีประสิทธิภาพสูง หรือการลงทุนในโครงการพัฒนาในประเทศที่แม้อาจใช้เวลา แต่จะทำให้ไทยมีความมั่นคงในระยะยาว หาก HQ-19 ถูกเลือก ไทยจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธที่ทันสมัยพอจะยกระดับความสามารถของกองทัพให้เทียบเคียงได้กับมหาอำนาจระดับภูมิภาค และหากมองจากด้านราคา HQ-19 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งระบบเรดาร์ระยะไกลการตอบสนองแบบรวดเร็วและการป้องกันหลายชั้น ดังนั้นเมื่อเรามองภาพรวม HQ-19 จึงไม่ได้เป็นแค่ขีปนาวุธสกัดแต่เป็นโล่แห่งอนาคตที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ ส่วนประเทศไทยในปี 2026 ก็กำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญที่ต้องเลือกเส้นทางด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงและการลงทุนในระบบขีปนาวุธ ความก้าวหน้าของไทยทั้งในด้านสมรรถนะและราคาขีปนาวุธทำให้เห็นชัดว่า ประเทศไทยไม่ใช่เพียงผู้ซื้อแต่เริ่มก้าวสู่การเป็นผู้พัฒนาและผู้เล่นสำคัญในภูมิภาคอาเซียน นี่คือรายละเอียดการรีวิวระบบ HQ-19 และการประเมินสมรรถนะกับราคาของขีปนาวุธไทยในปี 2026 แบบเจาะลึกหากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Car Auto Center ของเรา